สุขสันต์วันแม่ครับผม วันนี้เดี๋ยวพาคุณแม่ไปเลี้ยงกาแฟอินทนินซะหน่อยนะครับ วันนี้ผมใช้สิทธิ์ AIS นะครับ ลด10 บาท ถ้าเป็นเมนูปั่นนะครับ คุณกุ้งกับลูกชายก็ใช้สิทธิ์นี้ฮะ อินทนิน in Love one free one นะครับ
ลูกขาลูกไปนั่ง
ชาไทยชาเขียวครับ
อะไรดีคะ
อ๋อพ่อยืมก่อนพ่อยืมเดี๋ยวพ่อโอนให้ พ่อเลี้ยงเดี๋ยวพ่อโอนให้ วันนี้พาเขามาเลี้ยง ชาไทยวันแม่ครับ แต่ว่า ไม่ได้ถือตังค์ลงมานะครับ ก็เลยให้เขาจ่ายก่อน เดี๋ยวจะโอนให้ครับ โอเคไหม โอเคไหมพ่อโอนให้
แม่ไม่ให้มา เดี๋ยวแม่สั่งโกโก้ให้
วันนี้เขายังใช้ไอ้นี่นะฮะ ใส่ไปฝากลูกชายด้วยนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
105 บาท
105 บาท เดี๋ยวพ่อโอนให้ พ่อเลี้ยง
ใช้ส่วนลดเฉพาะ
รู้สึกเมนูของคุณแม่คุณลูกจะได้แล้วนะโอ้ได้หมดเลย
อเมริกาโน่เย็นลาเต้เย็นนะคะ
แล้วก็ไอ้ชาเขียว
วันนี้ชาเขียวชาไทย
ความจริงดีใช้ AIS Point ลดได้อีก 50% นะครับ
ก็ไอ้โกโก้เย็นเดียว
เย็นลาเต้เย็นโกโก้เย็นแล้วก็ชาเขียว
สุขสันต์วันแม่มีความสุขมากมายครับผม